สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผมสุดยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพญาพนมนามบุตรครับผม มื้อนี้ก็ที่มา ผสมน้ำมัน ใส่เครื่องตัดหญ้าครับผม นี่คือน้ำมันครับผมนี่ขวดน้ำมันเขาเนาะ อันนี้น้ำมันเก้าหนึ่งครับผม ใส่เก้าหนึ่งแล้วแต่แล้วแต่พ่นใจเนาะครับเขาต้องตวงซะก่อนครับผมว่าผสมในถังใหญ่บ่ค่อยดีนะมัน เอาทีละลิตรก่อนพี่น้อง เอาทีละลิตรก่อนครับผสมผสมทีละลิตรต้องใส่ผสมสองที่รุ่นนี้เป็น อ่า สองจังหวะครับผม ถ้าสองจังหวะต้องใส่สองที่ครับ ครับเพราะว่าสองจังหวะเพิ่นบ่มีน้ำมันเครื่องเนาะ เพิ่นบ่มีน้ำมันเครื่องครับ โอ้ยน้ำมันเหี่ย เดี๋ยวยินไหมยินไหม จะได้ สองจังหวะเพิ่นสิบ่มีน้ำมันเครื่องครับพี่น้อง เขาก็ต้องเพิ่นก็ต้องผสมสองที่ไปในในกำครับผม กะเอานี่แหละครับพี่น้อง ว่าจักลิตรแล้ว กะเอาครับพี่น้องเฮากะเอาว่าเฮาสิจักลิตรใส่จักลิตรเนาะ สองที่แบบใดก็ได้ครับพี่น้องแบบใดก็ได้ สองที่ ผมสิใส่ฝานี่ครับ ใส่ฝานี่ฝาหนึ่งครับ สิใส่ฝานี่ฝาหนึ่งครับ แล้วแต่เพิ่นผสมครับลางคนก็ใส่สองฝาลางคนก็ใส่ฝาหนึ่งครับ ใส่หลายเพิ่นก็ควันครับผม เอาฝาครึ่งเนาะจักฝาครึ่ง ฝาครึ่ง ตวงได้ลิตรหนึ่ง ก็แล้วแต่ผู้สูตรไผสูตรมันครับผมบ่ได้ว่ากันมันบ่ได้บ่มีสูตรตายตัวดอกครับ พอผสมแล้วเฮาก็ เขย่าให้เพิ่นเข้ากันครับ เขย่าเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วครับผสมเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็จะ เทใส่เครื่องครับผม ต่อไปก็จะเทใส่เครื่อง เครื่องสองที่เฮ้าครับผม อันนี้ถังนี่ก็น้ำบ่ถึงลิตรบ่ถึงลิตรหรอกครับประมาณจัก บ่ถึงครึ่งลิตรครับถังนี้ ใส่พอประมาณครับผมใส่พอประมาณ เจ้าหน้าเขาก็ เติมน้ำมันลงใส่อีกเนาะ ขอบคุณครับที่รับชมคลิปเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ วันนี้ อุปกรณ์เฮาครับมื้อนี้ นี่คืออุปกรณ์ตัดหญ้าของเรา แล้วก็สถานที่ตัดหญ้าก็ ทั้งพี่ครับพี่น้อง สถานที่ตัดหญ้าภายในสวนนี่แหละ ก็เริ่มแล้วครับเริ่มตัดเริ่มแต่งไปเรื่อยๆเนาะ มีเวลาเราก็ทำเพิ่นก็บ่ได้ว่าเร่งรีบเฮาเนาะ คือ นี่ครับ นี่ครับผม ตรงนี้แล้วก็ทั้งพูนทั้งท้ายสวนอีกครับผม ขอบคุณครับเดี๋ยวรับชมคลิปเด้อมื้อนี้ทำงานครับ